พามาเก็บเห็ดจ้านี่นะคะ เห็ดปลวกนะคะแม่จ๋านะคะนี่ วันนี้ก็ตื่นเช้ามาก็ นะคะมาหาเห็ดนี่นะคะ มีอยู่ตรงนี้ นะคะ ก็มีอยู่ตรงนี้ด้วย นี่กำลังเกิดนะ นี่คือเห็ดเด้อนะคะ นี่ก็เห็ดเด้อนะคะอาจจะมืดนิดนึงนะคะ มืดไหมเนาะนะคะ วันนี้พามาเที่ยวป่าหลังบ้านอีกแล้วนะคะ ก็จะมีเห็ด นี่ กำลังเกิดตูมๆเลยนะคะ เป็นเห็ดปลวกนะคะเห็ดปลวกนี่ เห็ดปลวก เห็ดปลวกนี่ก็อีกนะคะ ดูดู กำลังขึ้นเต็มเลยค่ะแม่แม่จ๋า นะคะกำลังขึ้นเต็มเลย นู่นตรงนู้นก็มี เดี๋ยวจะไปหาทางนู้นอีกนะคะ นี่จะให้ดูว่าเก็บได้แค่นี้แหละ นะคะ นี่ก็เก็บได้พอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปเก็บเห็ดอีกนะคะ เห็ดปลวกจ้า